ระบบคุณได้เข้าสู่ระบบช่วยเหลือผู้สวมร่างเรียบร้อยแล้ว สิทธิพิเศษของประกันชีวิตสวมร่างฟูลแพ็กเกจ คุณจะได้รับช่วงบทเรียนภาคบังคับ พิทักษ์แห่งการเจริญเติบโต ความเร็วแสงและเงินสดชำระหมดในครั้งเดียว การเริ่มเรื่องของต้นฉบับจะช้าลงเนื่องจากมีช่วงบทเรียนภาคบังคับ และเราจะทำการเริ่มบทเรียนช่วยสอน ในระหว่างบทช่วยสอน ความยากในการเอาชีวิตรอดจะถูกปรับเป็นระดับเอสและรัศมีของการกระทำจะถูกจำกัด เนื่องจากประเภทของต้นฉบับที่ถูกสวมร่างนั้นคือการย้อนเวลาแบบไม่มีที่สิ้นสุด ตอนของต้นฉบับจึงจะเริ่มขึ้นหลังจากบทช่วยสอนสิ้นสุดลง เนื่องจากการดำเนินการนี้ใช้เวลานาน กรุณารอสักครู่ กำลังดาวน์โหลด ทำไมถึงเสียงดังขนาดนี้ ใช่ ฉันตายไปแล้ว หลังจากนั้น หลังจากนั้น เจ้าลูกหมาที่ไม่มีจิตสำนึกนั่น นี่มันเรื่องจริงนี่ ฉันสวมร่างแล้ว ระบบการเชื่อมต่อการสวมร่างไอเลดโลเรไลเสร็จสมบูรณ์แล้ว สิทธิพิเศษของผู้สวมร่าง ตอนที่สอง
ว้าว จะว่าไปแล้วเหมือนตุ๊กตาเลยนะเนี่ย คุ้นเคยแล้ว กำลังสำรวจ10 นาที เฮ้ย แล้วจะทำยังไงต่อดี ให้มาสวมร่างแบบนี้ แต่ดันไม่ใช่แนวเลี้ยงเด็กเนี่ยนะ แถมยังเป็นลูกสาวคนใช้ของตระกูลที่กลั่นแกล้งตัวเอกอีกต่างหาก แล้วมันใครกันเล่า ฉันจะทำยังไงดี มีตัวร้ายที่ชอบกลั่นแกล้งประมาณคนสองคนงั้นเหรอ อย่างน้อยก็ต้องรู้ชื่อว่าเป็นตระกูลไหนถึงจะ หืม
สถานที่ปราสาทของท่านเคานต์กิลแลน เป็นปราสาทที่อยู่ในเขตปกครองของท่านเคานต์กิลแลนซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกอันไกลโพ้นของอาณาจักรวินเชสเตอร์ ลูกชายของท่านเคานต์นิสัยไม่ดีโปรดระวังคลิกแผนที่ คลิกแผนที่ ว้าว บริการแบบนี้เลยเหรอ นั่นมันแผนที่คฤหาสน์นี่ เหมือนเกมเลยอ๊ะ ลูกชายจอมเกเรของท่านเคานต์กิลแลน สถานที่ปราสาทของท่านเคานต์กิลแลนเป็นปราสาทที่อยู่ในเขตปกครองของเคานต์กิลแลนซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกอันไกลโพ้นของอาณาจักรวินเชสเตอร์ ลูกชายของท่านเคานต์นิสัยไม่ดีโปรดระวัง นึกออกแล้วว่าเป็นใคร
บุตรชายที่นิสัยไม่ดีของท่านเคานต์กิลเลต เดิมทีเขาคือบุตรชายของตระกูลนักดาบชื่อดัง แต่เขาไม่มีความสามารถจึงซื้อตำแหน่งอัศวินด้วยเงิน
ในขณะที่เขากำลังฝึกการเป็นอัศวิน เขาก็ไปยุ่งกับดันเจี้ยนจนเกือบตาย ตัวเอกที่มีจิตใจดีก็ได้ช่วยเหลือเขาไว้แอบมอง ตัวเอกบอกว่าเขาไม่ต้องการอะไรตอบแทน แต่เจ้าคนเกเรนั่นบอกว่าจะต้องตอบแทนให้ได้ เขาจึงพาตัวเอกไป เขตปกครองของท่านเคานต์ คฤหาสน์ใหญ่โตมาก เมื่อตัวร้ายที่มีนิสัยเหมือนนายจ้างใจดำมาเจอกับตัวเอกจิตใจดี มันก็ชัดแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชายนิสัยไม่ดีคนนั้นปฏิบัติต่อตัวเอกเหมือนเป็นทหารรับจ้าง และเมื่อมาถึงอาณาเขตเขาก็ทำเป็นไม่รู้จักและไล่ตัวเอกออกไป ทันทีที่ตัวเอกไป บริเวณรอบๆปราสาทของท่านเคานต์ก็เกิดดันเจี้ยนระเบิดขึ้นและถูกปีศาจเผาจนราบเป็นหน้ากลอง ช่วงเวลาที่รันทดยาวนานกว่ามากเมื่อเทียบกับตอนที่สบาย แค่หายนะที่จะเกิดขึ้นในอาณาเขตกิลเลดนี้ก็น่าจะเพียงพอที่จะใช้หนีไปจากที่นี่ได้แล้ว แต่ปัญหาก็คือหายนะแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ดันเจี้ยนได้แพร่กระจายอยู่ทั่วทุกทวีปบนโลกใบนี้จนเหมือนเนื้องอกไปหมดแล้ว ดันเจี้ยนระเบิดเกิดขึ้นอย่างกะทันหันที่ไหนสักแห่งและพรากชีวิตของทุกคนไป อีกแล้ว อึกอึก ถ้าเริ่มตามต้นฉบับเมื่อไหร่ โชคชะตาของฉันก็คงอยู่ได้ไม่นานสินะ อย่างน้อยถ้าฉันรู้เนื้อหาต้นฉบับทุกๆบรรทัดอยู่ล่ะก็ วัยที่ชอบอ่านแนวมืดมน การหวนคืนจนกว่าจะกอบกู้โลกได้ เป็นเรื่องที่ฉันอ่านตอนมัธยมต้นนะ
คุณระบบกำลังฟังอยู่หรือเปล่าคะ ผู้สวมร่างที่ได้เกิดใหม่ไม่ได้จำเนื้อเรื่องในหนังสือได้ทุกคนนะคะ ได้ยินมั้ยคะผู้จัดการ ถ้าหากว่าฉันอ่านครั้งเดียวแล้วจำได้หมด ฉันก็คงจะเข้ามหาลัยโลได้แล้วล่ะค่ะ
เมนูห้องสมุดทั่วไป ห้องสมุดทั่วไป ถ้าอย่างนั้น ได้ยินจริง ๆ เหรอเนี่ย ห้องสมุดทั่วไป หนังสือคือรากฐานของจิตใจ หนังสือที่ผู้สวมร่างซื้อหรืออ่านในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ถูกเก็บไว้ทั้งหมด หมายเหตุ แต่ว่าจำกัดเฉพาะหนังสือที่ตีพิมพ์อย่างเป็นทางการเท่านั้น สุดยอด ถ้าอย่างนั้นการหวนคืนจนกว่าจะกอบกู้โลกได้ก็น่าจะมีอยู่สินะ ดีที่ฉันตั้งใจซื้อมาอ่านจริงๆ องค์หญิงปราบกบฏ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ ภาษาเกาหลี เอ่อ ทำไมถึงมีหนังสือเรียนด้วยล่ะ ใช้ชีวิตอย่างฉลาด ปางตายโรแมนติก ว้าว อันนี้สนุก 101 วิธีคบหากับผู้หวนคืน เจอแล้ว สารบัญการหวนคืนจนกว่าจะกอบกู้โลกได้1โชคดีที่มีจนถึงตอนจบเลยสิ่งนี้จะเพิ่มโอกาสในการเอาชีวิตรอดได้มากเลย ถ้าเรียกอะไรแปลกๆเหมือนเมื่อกี้ก็น่าจะโผล่ออกมาอีกล่ะสิ สายตาแห่งความโลภ คุณระบบมีอะไรอีกไหม ระบบ คุณได้รับเงินสดชำระหมดในครั้งเดียวจากสิทธิพิเศษของประกันชีวิตสวมร่างแบบฟูลแพ็กเกจ เงินสด นี่มันอะไรกัน เงิน
ระบบเงินประกันชีวิตตามกรมธรรม์ที่ผู้สวมร่างซื้อก่อนถึงแก่ความตาย เงินสด 120 ล้าน เงินประกันการตายของฉัน 120 ล้านทั้งหมดเป็นเงินสด เดี๋ยวนะ ถ้ามีเงินสดงั้นก็ ระบบโหลดร้านเงินสดสำหรับผู้สวมร่าง ร้านเงินสดสำหรับผู้สวมร่าง สินค้าพิเศษที่พึ่งความน่าจะเป็นในการเอาชีวิตรอดของผู้สวมร่าง ณ ที่แห่งเดียว ตราบใดที่คุณมีเงินทุนก็สามารถใช้ชีวิตอย่างหรูหราในนิยายความยากระดับเอสได้
ว้าว เจ้าพวกนี้ก็สามารถซื้อได้ด้วยเงินนี่ มันอาจจะแปลกที่ตายแล้วถึงจะได้ใช้เงินประกันชีวิตของตัวเอง แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นสิทธิพิเศษของผู้สวมร่างแบบนี้ล่ะก็ จะต้องเอาชีวิตรอดได้แน่